ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงค์ มาให้ชมกัน ซึ่งองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่ยังไม่ได้ผ่านการ ใช้งานยังไม่ได้ผ่านการบูชาเลย แต่ว่ามีจุดที่น่าสังเกตเป็นจุดที่น่าสนใจที่อยากมานำเสนออยากมาพูดคุยกัน คือองค์นี้เนี่ยถ้าเราดูกายภาพดูเบื้องต้นแบบนี้เนี่ย สิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ก่อนเลยคือ ร่องรอยของ คราบแดงๆที่เป็นลักษณะเหมือนคราบสนิมจะอยู่ที่ด้านบนแบบนี้ นะครับ ตอนนี้ดูกายภาพกันก่อนอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนัก เดี๋ยวเราไปติดตามในเรื่องของผลสแกนเนื้อโลหะแล้วก็ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง ให้ดูกันว่า แบบนี้มีความน่าสนใจยังไงแต่ว่าถ้าเราดูจากด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีขอบพิมพ์ชัดเจน คือ ปิดตาพิมพ์เล็กแบบนี้เนี่ยมีทั้งหลังเรียบแล้วก็ หลังอูมแบบนี้ นะครับ หลังจะนูนๆเป็นหลังเต่าแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยเรื่องของคราบสนิมที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราไปติดตามที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง คือ พระปิดตาหลวงพ่อทับองค์นี้เนี่ยพอเราเข้ากล้องกำลังขยายสูงเนี่ยเราจะเห็น ร่องรอยของการขัดแต่ง นะครับ ระดับหนึ่งก็เนี่ยครับเห็นรอยเสี้ยนรอยขัดแบบนี้ แต่สิ่งที่อยากให้ดูอยากให้พิจารณาอยากให้เป็นจุดสังเกตคือ สี ส้มๆอยู่ที่ผิวพระแบบนี้มากกว่า นี่ครับคือสนิมทองแดงที่เกิดขึ้นของ เนื้อ เมฆสิทธิ์ ก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเมฆสิทธิ์คือทองแดงกับพลวง แต่ว่า เราเห็นทองแดง เราเห็นสนิมทองแดงแบบนี้แล้ว คำถามคือท่านคิดว่า พระอายุเท่าไหร่ถึงจะมีสนิมทองแดงเกิดขึ้นแบบนี้ เห็นไหมครับจะเรือนๆซึมๆอยู่ที่ผิวพระแบบนี้ คือเช็ดถูไม่ออกนะครับแบบนี้ ผมก็เช็ดมาระดับหนึ่งก็ไม่ออก นะครับ ก็มีประปรายแบบนี้สวยงาม คือผิวพระเนี่ยครับเป็นรอยเสี้ยน แต่ถ้าเรามอง ให้ลึกลงไปใต้ผิวรอยเสี้ยนเนี่ยครับเราก็จะเห็นความเหี่ยวย่นเราจะเห็นรอยตามุ้ง อยู่ใต้นั้นอีกทีหนึ่ง นะครับความเนินหนาความไม่เรียบที่ผิวพระ คือเรื่องของเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยผมเคยพูดไว้แล้วใน คลิป หลวงพ่อทับพิมพ์ปางซ่อนหานะครับใครสนใจไปเพิ่มเติมตรงนั้นนะครับว่า ทำไมถึงเรียกว่าปางซ่อนหาแล้วก็เรื่องของวิธีการหล่อเมฆสิทธิ์ที่ต้องมีการหุงแร่ย่างแร่เนี่ยเขาทำกันยังไงก็ลองไปติดตามตรงนั้นดูนะครับ เรามาดูที่ผลการสแกนเนื้อโลหะจากเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope นะครับ องค์นี้สแกนเจอทองแดง 71.17 มีพลวง 28.45 คือหลักๆมี2ตัวนี้แต่ว่าอย่างอื่นนะครับธาตุโลหะอย่างอื่นมีทองคำขาว 0.012 มีสังกะสี 0.021 มีดีบุก 0.012 มีอินเดียม 0.012 มีตะกั่ว 0.074 มีเหล็ก 0.055 มี
จะเห่าอีกนานไหมเนี่ย
ออสเมียม
อ๋อ
0.044 ก็อย่างที่บอกครับว่า องค์ประกอบหลักๆก็คือทองแดงกับพลวงที่พูดกันว่าเป็นกลุ่มของ เมฆสิทธิ์แต่ว่าอย่างอื่นนะครับ ธาตุโลหะที่มีไม่ได้มากแต่ว่ามีหลายตัว ซึ่งถ้าใครติดตามคลิปผมเนี่ยจะเห็นเลยว่าการเอาพระไปสแกนเนี่ยไม่ได้เจอธาตุโลหะหลายๆตัวแบบนี้ ก็เป็นจุดที่น่าสังเกตนะครับเผื่อเอาไว้ใช้เปรียบเทียบหรือว่าเอาไว้เป็นข้อมูลอ้างอิงอยากฝากให้เป็นข้อมูลที่เวลานึกถึงพระเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยครับจะได้มองว่าเอ๊ะมีข้อมูลแบบนี้เพื่อเอาไว้ประกอบการตัดสินใจ นะครับพยายามจะเอียงให้ดูพยายามจะให้ดูในหลายๆจุดว่า สนิมทองแดงเนี่ยเขาแทรกซึมขึ้นมาที่ผิวพระ มีให้เห็น ชัดเจนบ้างไม่ชัดเจนบ้างแต่ก็มีให้เห็น คือพยายามจะให้ดูหลายๆมุมหลายๆจุดที่ มีสนิมทองแดงเนี่ยซึมขึ้นมาที่ผิวพระ สีส้มๆ เห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่ช่วยให้เรา มองถึงพระที่เก่าได้อายุได้ดีกว่าตำหนิจุดตาย เพราะว่าพระหล่อโบราณเนี่ย โอกาสที่ จะใช้ตำหนิจุดตายเนี่ย ผมว่าดูไม่สมเหตุสมผล อย่างที่ผมพูดว่าผมทำทองเหลืองผมทำหุ่นเทียน ผมทำลักษณะนี้มาก่อน ก็เห็นใน หลายๆรูปแบบว่ามันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น นะครับเกินบ้างขาดบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าใช้จุดนี้มาเป็นจุดพิจารณาพระเนี่ยผมมองว่าดูไม่ค่อยสมเหตุสมผล อันนี้คือประสบการณ์ตรงที่มา บอกให้ทราบ อันนี้คือเส้นพิมพ์ เพราะว่าองค์นี้เป็นพิมพ์ หลังอูม หลังจะนูนเป็นหลังเต่า เราก็จะเห็นเส้นพิมพ์ก็คือเป็นพระแม่พิมพ์2ชิ้นประกบนี่แหละครับ ผมให้ดู สนิมอีกครั้งหนึ่งว่าลักษณะสนิม ลักษณะความเหี่ยวย่นแบบนี้ สีที่ซึมขึ้นมา พระเนื้อเมฆสิทธิ์คือทองแดงกับ พลวง คือตำราของ หรือว่าที่พูดถึงวิธีการสร้างพระของหลวงพ่อทับเนี่ยพูดเรื่องของการหุงแร่ย่างแร่มีขั้นตอน ค่อนข้างเยอะ แต่ทีนี้ผมพูดถึงถ้าสมมุติว่า หลวงพ่อท่านเนี่ย ไม่ได้สร้างพระทั้งหมด หมายถึงว่านำแร่ธรรมชาติ แร่ที่มีธาตุกายสิทธิ์แบบนั้นเนี่ย มาทำเป็นก้อนก่อน มาทำเป็นโลหะขึ้นมาก่อน แล้วค่อย ใช้ผสมใช้หล่อพระอีกครั้งหนึ่ง แบบนั้นก็น่าสนใจครับว่า พระที่ได้จะเป็นยังไง เพราะว่าผมเองเนี่ยมีพระปิดตา อย่างอื่นที่เป็น เนื้อเมฆสิทธิ์เหมือนกัน แต่ว่าร่องรอยของ เม็ดแร่แบบนี้เนี่ยก็จะน้อยกว่า นี่ครับแบบนี้คือเครื่องยืนยันถึง ความเก่าความแท้ของพระได้เป็นอย่างดีเพราะว่าเรื่องของเม็ดแร่ เรื่องของ รูพรุนที่เกิดขึ้นแบบนี้ คือของใหม่ไม่ได้ทำแบบนี้อยู่แล้วครับ แล้วก็การใช้แร่ธรรมชาติเนี่ย ก็จะมีขี้ตะกันมี แร่ธรรมชาติปนมาแบบนี้ เห็นไหมครับเนี่ยใน ร่องในโพรงแบบนี้ เห็นการยุบตัวการเซตตัวของเขาไหมครับ จะไม่เท่ากัน ก็เลยจะเกิดเป็นโพรงขึ้นมา แล้วก็มีตัวแร่เนี่ยฝังอยู่ข้างในแบบนี้ สวยงามดูดี เห็นที่ด้านซ้ายไหมครับ คราบสีส้มๆแบบนั้นก็คือสนิมทองแดงที่ซึมขึ้นมา จุดนี้แหละครับต้องบอกว่าเป็นจุดตายซะมากกว่า ที่เราจะพิจารณาพระเก่าได้อายุ คือสนิมคือออกไซด์ที่เกิดขึ้น ของไม่เก่าไม่มีหรอกครับ นี่ฮะรูพรุนลักษณะความไม่เรียบความเหนอะหนะแบบนี้ ลักษณะกายภาพแบบนี้ครับเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดี การที่เนื้อเมฆสิทธิ์มี สนิมเกิดขึ้น สวยงาม จุดนี้มากกว่าครับที่จะเป็นจุดตายสำหรับ บอกว่าเป็นพระเก่าพระแท้ แต่ที่น่า อัศจรรย์ใจก็คือ เนื้อพระครับ เปลี่ยนสีได้จริงๆ คือผมเห็นของท่านหนึ่งเนี่ย สีเหมือนสีเงินเลยครับ สีเงินสีสแตนเลสเลย สวยงามมากๆ คือของผมเนี่ยก็ยังองค์ที่อยู่ในมือที่ทำคลิปเนี่ยก็ ออกจะเป็น เงิน ดำๆไม่ได้มีวรรณะเขียวเลย นะเพราะว่าถ้าได้ล้างได้ถูมากๆเนี่ยก็บางทีก็เป็นสีเงิน บางทีก็มีอมเขียว บางทีก็ดูม่วงๆนะครับแต่ว่าเห็นของท่านหนึ่งที่เป็นสี เงินสีขาวแบบนั้นเนี่ยโอ้ก็สวยงามดีครับ ผมเชื่อว่าหลวงพ่อท่านเนี่ยต้อง ใช้แร่ธาตุที่มีความพิเศษในการที่จะ สร้างพระแบบนี้ขึ้นมา นี่ก็ฝากไว้เป็นข้อมูล คือ ผมมีโอกาสได้ไปสแกนเนื้อโลหะก็เลยเอามาดูเอามา นำเสนอกัน แล้วก็อยากให้พระที่หลวงพ่อท่านสร้างขึ้นมาให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้เป็น วัตถุมงคลสำหรับไว้บูชา ก็อยากให้ท่านที่สะสมนะครับลองมาดูลองมาพิจารณาถ้ามีลักษณะแบบนี้เข้าเกณฑ์แบบนี้เนี่ย ท่านก็น่าจะมั่นใจว่าเป็นพระที่หลวงพ่อท่านสร้าง ครับจะได้เห็นคุณค่าของ พระที่ท่านสะสม นะครับไม่ใช่ว่าใครทักมาว่า ไม่ดีไม่ใช่เนี่ยก็ไม่สนใจ อันนี้ฝากไว้เป็นข้อมูลแล้วก็เป็นจุดที่น่าจะทำให้ท่านไปพิจารณา ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ